ในส่วนของ ALNEX ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ ไทยเม็ททอล เนี่ยอยู่ในวงการนี้มาประมาณ สิบ ปี ในการที่จะนำเสนอ Product ใหม่ๆ นอกเหนือจากประตูหน้าต่าง คืองานที่เป็น Exterior ทั้งหมด เช่น กันสาดอลูมิเนียม ประตูรั้วหน้าบ้าน การตกแต่งฟาซาด รวมทั้งราวกันตกสำหรับบ้านและอาคารสูง สิ่งที่ ALNEX ไทยเม็ททอล เนี่ยทำมาโดยตลอด เราพยายามที่จะลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ก็ได้รับการรับรองจาก ที จี โอ ว่าโรงงาน ALNEX ไทยเม็ททอล ปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำกว่าโรงงานอลูมิเนียมทั่วไปถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ วัดเป็นปริมาณก๊าซที่ลดลงต่อปีได้ถึง สามพันเจ็ดร้อย ตัน เทียบง่ายๆกับสิ่งที่ต้นไม้ยืนต้นกว่า สี่ร้อย ต้นช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับโลกใบนี้ได้ รางวัล Sustainable Material ที่สมาคมสถาปนิกสยามมอบให้กับ ALNEX และ ไทยเม็ททอล นับเป็นเกียรติอย่างยิ่ง นั่นก็เป็นสิ่งที่ตอกย้ำว่า ALNEX และ ไทยเม็ททอล ได้มาถูกทางแล้ว เพื่อสร้างความยั่งยืนสู่สังคม สู่สิ่งแวดล้อมและสู่โลกของเรา และสุดท้ายแล้วโลกของเรานั้นก็จะเกิดความยั่งยืนขึ้นต่อไปครับ